นี้กันดีกว่า
ค่ะ
เชียร์ ฑิฆัมพร
นี่
เขามีแฟนใหม่แล้ว
เนี่ยพอเริ่มทำเสียงมันจะรู้เลยเป็นคนขี้เมา
ไม่ใช่เวลาเล่าให้แม่ฟังมันก็ต้องอย่างนี้
เออ ค่ะ มันทำไมแม่
แล้วเชียร์แล้วแฟนใหม่เขาเป็นแบบว่าเขาอยู่ในแวดวงนักธุรกิจเขาบอกว่าชื่อคุณหมิวเนี่ยภาพเนี้ย
เออ เป็นผู้หญิงสวยด้วยนะ
ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก็จะมีภาพแบบว่าเห็นแค่มือเห็นแค่ไม้แต่ว่าคนก็ไปเปิดวาร์ปไงซึ่งเรื่องคุณหมิวกับคุณเชียร์เนี่ยคือเขาก็ไม่ขอพูดแล้วตอนนี้นะคะเขาขอเก็บไว้ก่อนนิดนึงเนี่ยแต่น่ารักนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ใดๆคุณผู้ชมนะคะเชียร์อยากเคลียร์ค่ะคือมันก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางท่านนะอันนี้ก็เน้นว่าบางท่านเพราะบางคนก็น่ารักเหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยชอบค่อนแคะแซะเชียร์บอกว่าใช่ละสิอกหักรักคุดจากผู้ชายก็เลยกลายเป็นทอมไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะโดยเชียร์ก็เปิดใจว่าเอาพี่ยุคนี้มันยุคเปิดกว้างแล้วนะเรื่องความรักเรื่องเพศไม่ควรจะมาจำกัดกันแล้วตอนนั้นที่เชียร์เลิกกับหนุ่มบิ๊กเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตัวเธอทิ้งเขาไปนะอยากให้ทุกคนมองใหม่ความรักน่ะเป็นสิ่งสวยงามจะรักใครชอบใครจะเพศไหนหากถูกศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ผิดลูกผิดเมียเขาฟังไว้คุณผู้ชมก็ไม่ควรจะมาบูลลี่กันนะจ๊ะฟังเสียงเชียร์หน่อยค่ะ
นั่นไง ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าการผิดหวังจากสิ่งใดแล้วมันจะหักดิบไปเลย วันหนึ่งเชียร์อาจจะกลับไปมีความรักกับ ผู้ชายก็ได้ หรือวันหนึ่งเชียร์อาจจะหลงรักคนที่เป็นยิ่งกว่าเพศนั้นๆอีกก็อย่าลืมว่าความหลากหลายทางเพศมันมีเยอะมากๆมันไม่ใช่แค่เพศชายกับเพศหญิงต่อไปแล้วอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเราไม่ได้แบบโอ้โหไปหลอกให้เขามารัก หรือแบบหลอกให้เขามารักแล้วเราไปทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลย คืออย่าลืมว่า กว่าเชียร์จะใจอ่อนกับความรักครั้งนั้นก็2 ปีมันก็นานมาก แล้วความรักครั้งนั้นมันไม่ได้ไปต่อมันไม่ใช่ เพราะเชียร์เป็นคนเดินออกมา แบบเขาเป็นคนเดินออกไปด้วยซ้ำอย่างเงี้ย
เชียร์อธิบายชัดเจนนะคะก็จะรักใครชอบใครอย่างที่บอกไปอย่าไปผิดลูกผิดเมียใครน้องก็เลิศละคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ